สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาทำเสื้อเด็กกันบ้างนะคะ ตัวที่จะใช้สาธิตนะคะ จะใช้เป็นไหมสีส้มนะคะ แบบนี้ ไหมที่ใช้นะคะเป็นไหมซัมเมอร์เบอร์ 20 ใช้ 100 กรัมนะคะ เข็มที่ใช้ถักนะคะ หัวเข็มจะมีขนาด 2.25 มิลหรือว่าเบอร์ 3/0 ก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัด อันนี้จะเป็นเข็มกลัดพักห่วงนะคะ ไว้ติดที่จุดเริ่มต้น แล้วก็กรรไกร อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ ทำห่วงเพื่อที่จะ เริ่มต้น งานนะคะ แบบนี้ เราจะขึ้นต้นชิ้นงานเสื้อตัวนี้นะคะ ด้วยห่วงนะคะ ไม่ใช่โซ่นะคะ วิธีการขึ้นห่วงก็คือ เริ่มต้นโซ่หนึ่ง แบบนี้ แล้วก็ถักโซ่3 1 2 3พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วเราก็มาแทงลงตรงโซ่เริ่มต้นตรงนี้ ทำเอฟนะคะ หรือว่าพอหนึ่งคอ จะได้หนึ่งห่วง ห่วงถัดไปก็โซ่3พันหัวเข็ม แทงลง ตรงจุดรวบตรงนี้นะคะ ทำเอฟ ได้มา2ห่วงนะคะ ห่วงถัดไปโซ่3พันหัวเข็ม แทงลงจุดรวบ ทำเอฟ นะคะ ถักห่วงแบบนี้ ไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้นะคะจะอธิบาย ห่วงเริ่มต้นนะคะ หนึ่งลายนะคะจะใช้ห่วงอยู่2ห่วง เสื้อตัวนี้นะคะที่สาธิตวันนี้จะทำทั้งหมด24ช่วงลาย เพราะฉะนั้น24ช่วงลายมาคูณ2ก็เท่ากับ48ห่วงนะคะ เราทำห่วงทั้งหมดให้ได้48ห่วงนะคะ แล้วเดี๋ยวพอครบ48แล้วเราจะกลับมาดูกันอีกทีหนึ่ง นี่นะคะเราก็ถักจนครบ48ห่วงนะคะจะได้แบบนี้ 48 ห่วงก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาเลื่อนห่วงติดกันเป็นวงกลม จับชิ้นงานอย่าให้พลิกนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็แทงเข็มลงไปตรงจุด เริ่มต้นตรงนี้ เกี่ยวไหมผ่าน แล้วเราก็เอาเข็มกลัดพักห่วงใส่ไว้ ที่จุดเริ่มต้น ตรงนี้ สำหรับ ใครนะคะที่ต้องการ ขนาดใหญ่กว่านี้หรือว่าใครที่ว่าถักแล้ว รอบคอตรงนี้นะคะสวมศีรษะของเด็กไม่ได้นะคะ ก็ให้เพิ่มขนาดลายได้นะคะให้เพิ่ม ขึ้นไปครั้งละ4 ห่วงนะคะ เพราะว่า2 ห่วงจะเท่ากับ1ช่วงลาย ถ้า1ช่วงลายจะเป็นเลขคี่นะคะเพราะฉะนั้นให้เพิ่มครั้งละ4ห่วงนะคะถ้าใครใส่รอบ ถักแล้ว เชื่อมต่อแล้วลองสวมหัวดูนะคะถ้าสวมหัวได้ก็ ถักได้เลยนะคะ ลายนี้เป็นลายง่ายๆนะคะใครก็ถักได้ ไหมต่างกันหรือว่า แต่ถ้าจะให้แนะนำนะคะให้ใช้ไหมขนาดเดียวกันนะคะ ดีกว่าเพราะว่าจะได้ไม่ต้องคำนวณเยอะนะคะ ไหมเบอร์20หรือว่าจะใช้ เบอร์16 2เส้นคู่ก็ได้นะคะ จากนี้เราจะมาเริ่มถักแถวที่1กันเลย เริ่มต้นเราก็เลื่อนห่วงนะคะเข้ามา ในช่องตรงนี้นะคะในโซ่ตรงนี้1ครั้ง เลื่อนห่วงมาแล้วเราก็ แทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้ เราก็เกี่ยวขึ้นมา ทำ X หรือว่าคอทอนะคะแบบนี้ อันนี้จะใช้แทนโซ่หนึ่งนะคะ รู้สึกว่าขึ้นต้นโซ่แบบนี้มันจะดูสวยกว่า แล้วก็ถักโซ่ โซ่ขึ้นไปอีก4นะคะ1 2 3 4พอได้โซ่4แล้วก็ พันหัวเข็ม1ครั้งก็มาแทงลงในช่องนี้ ทำ F หรือว่าพอ1คอ โซ่2พันหัวเข็มแทงลงในช่องถัดไป โซ่2พันหัวเข็มแทงลงในช่องถัดไป โซ่สอง พันหัวเข็ม แทงลงในช่องถัดไป โซ่สอง พันหัวเข็มแทงลงในช่องถัดไป แถวที่หนึ่งนะคะจะถักแบบนี้ ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ พอถักมาถึงตรงช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะ จะจบแถวด้วยการทำโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วเราก็ มาแทงลงตรงโซ่ที่ว่าเราถัก ตรงนี้นะคะลงที่โซ่ตรงนี้จะเว้นตรงนี้ไว้สองโซ่แล้วก็แทงลงโซ่นี้ แล้วก็ทำคอทอหรือว่า X นะคะตรงนี้ แบบนี้นะคะจบแถว ขึ้นแถวที่สอง ด้วยโซ่ สี่นะคะ โซ่สี่ก็คือนับตัวนี้เป็นโซ่ด้วยเลยก็เท่ากับว่าเราถักเพิ่มไปอีก3 1 2 3แบบนี้นะคะ พันหัวเข็ม แล้วก็มาแทงลงตรงช่องตรงนี้เว้นช่องแรกไว้นะคะมาลงที่ช่องนี้ ทำ F 2 ครั้ง โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มทำ F ซ้ำ2 ครั้ง แบบนี้ โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งกั้น พันหัวเข็ม เว้นหนึ่งช่องมาลงช่องที่สองตรงนี้ F 2 ครั้ง โซ่หนึ่ง F 2 ครั้ง โซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งช่องลงช่องที่สอง F 2 ครั้ง โซ่หนึ่ง F 2 ครั้ง แถวนี้นะคะจะทำแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถึงตรงนี้นะคะเราจะ จบแถวนะคะด้วยการถัก โซ่หนึ่ง แล้วก็ จะเหลือตรงนี้อยู่หนึ่งช่องเราก็ทำอันนี้คือช่องที่เราเริ่มต้น พันหัวเข็มทำ F นะคะลงในช่องนี้2 ครั้ง โซ่หนึ่ง F อีก1ครั้ง แบบนี้ แล้วก็เราจะแทงเข็มลงไปที่ ตรงนี้นะคะที่โซ่ตรงนี้สังเกตว่าตรงนี้จะมีอยู่ โซ่ตรงนี้นะคะให้เราเว้นตรงนี้ไว้1โซ่แล้วก็แทงลงตรงโซ่นี้ เกี่ยวไหม ผ่าน นี่นะคะ จบแถวที่2ต่อไปจะเป็นแถวที่3แถวที่3นะคะขึ้นต้นด้วยการทำ X นะคะตรงนี้ ก็คือแทงเข็มลงไปเนี่ยไม่ต้องทำโซ่ไม่ต้องทำอะไรนะคะแทงเข็มลงไปตรงนี้ เกี่ยวไหมขึ้นมาทำ X เสร็จแล้วก็ ทำโซ่4ครั้ง1 2 3 4พันหัวเข็ม แทงลงในช่องนี้ F 2ครั้ง โซ่1 F 2ครั้งที่ช่องเดิม โซ่2พันหัวเข็ม F ลงในช่องตรงนี้นะคะ โซ่2พันหัวเข็ม F ลงในช่องนี้2ครั้ง โซ่1 F ซ้ำ2ครั้ง โซ่2พันหัวเข็ม F ลงในช่อง โซ่2พันหัวเข็ม F ลงในช่อง2ครั้ง โซ่1 F ซ้ำอีก2ครั้งในช่องเดิม นี่นะคะแถวนี้จะเป็นแบบนี้ ก็คือจะมี คอ1คอ2ครั้งขั้นด้วยโซ่1พอ1คอซ้ำอีก2ครั้งโซ่2พอ1คอลงในช่องนี้ โซ่2 F 2โซ่1 F 2นะคะทำแบบนี้นะคะสลับไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราถักมาจนถึงจุดตรงนี้นะคะ โซ่2 F 2ครั้ง โซ่1 F 2ครั้ง ตอนนี้จะเป็นเซตสุดท้าย แล้วเราก็โซ่สอง โซ่สองแล้วก็ นับโซ่มาจากตรงนี้นะคะ1 2ลงโซ่ที่3ทำ x แบบนี้ รวบ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเลื่อนห่วง เลื่อนเข็มกลัดขึ้นมานิดนึง จะได้ไม่งงจุดเริ่มต้นนะคะ ต่อไปจะเป็น แถวที่4สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ หลังจาก แถวที่4ถึงแถวที่9นะคะ อันนี้เราถักมา3แถวแล้ว แถวที่4ถึงแถวที่9เราจะถักเหมือนกันกับแถวที่3ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นต้นให้ดูในแถวที่4ตรงนี้ แล้วเดี๋ยว ขึ้นต้นให้ดูสักประมาณ2ช่วงลายหรือว่า2เซตนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆถักต่อนะคะไปจนถึงแถวที่9เลยนะคะ เราจะกลับมาดู ตอนจบแถวที่9แล้วก็ขึ้นต้นแถวที่10กันใน คลิปวิดีโอถัดไปนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะมาดู เริ่มต้นแถวที่4กัน พอเราจบแบบนี้แล้ว อันนี้จะแทนโซ่เริ่มต้นเลยนะคะ ก็นับขึ้นไปอีก4ถักโซ่เพิ่มอีก4 1 2 3 4พันหัวเข็ม เอฟลงในช่อง2ครั้ง โซ่1 F 2ครั้ง โซ่2 F บนหลัก อันนี้คือ1เซตนะคะ1เซตก็คือ1ช่วงลาย โซ่2 F 2ครั้ง โซ่1 F 2ครั้ง โซ่2 F บนหลัก จะได้2เซตนะคะแบบนี้ แล้วก็ถักเหมือนเดิมกันนี้นะคะไปเรื่อยๆเวลาขึ้นต้นก็ขึ้นต้นแบบนี้นะคะ เวลาจบก็จบเหมือนกันกับแถวตรงนี้นะคะ จบเหมือนกันกับแถวที่3ก็คือทำโซ่2แล้วก็มา x ลงตรงโซ่ตรงนี้นะคะเว้นตรงนี้ไว้2เหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงแถวที่9นะคะ